ใบหม่อนภรรยาแจ็คเผยท้องใหญ่ชัดเจน คนแห่ชมเป็นคุณแม่ที่สวยมาก ยิ่งท้องยิ่งสวยจริงๆ สำหรับคุณแม่ใบหม่อนกิติยา ภรรยาของนักแสดงอารมณ์ดี แจ็คแฟนฉัน ที่ปัจจุบันกำลังตั้งท้องลูกคนแรก อายุครรภ์ได้ หก เดือนแล้วล่าสุดออกมาอัปเดตหน้าท้องที่เริ่มใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน แถมออร่าความสวยก็ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยใบหม่อนลงภาพที่กำลังมีความสุขกับการรับประทานอาหาร และทำให้เห็นหน้าท้องที่เริ่มใหญ่ พร้อมแคปชั่น ครึ่งทางแล้ว กินกระจาย อร่อยไปหมดทุกอย่าง เจริญอาหารมาก แต่งานนี้หลายคนก็ไปโฟกัสที่ความสวยของคุณแม่ที่ดูออร่าสุดๆ เรียกว่าต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่สวยมาก เป็นคนท้องที่สวยมากค่ะ ท้องยังไงให้สวยแบบนี้ คุณแม่สวยมากค่ะ เป็นต้น